ขอเจริญพรท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ เดี๋ยวเราสวดมนต์กันตามปกติเวลาสองทุ่มครึ่ง ในเพจพระศักดา สุนทโร ก็ขอให้ในเพจของเราเป็นเหมือนกับแหล่งน้ำเล็กๆที่หลายคนรู้สึกว่าเดินทางมาไกลเหนื่อยล้ากับชีวิตมา ลำบากมาแต่ละวันแต่ละวันก่อนจะหลับนอนก็มาพักผ่อนด้วยธรรมะกันสักครึ่งชั่วโมง คืนนี้เดี๋ยวสวดมนต์กับคุณยาย รจนาปัสนานนท์ เรียกกันว่ายายเสถียรนะ ยายก็ ตักบาตรอาตมามายี่สิบปีแล้วโยม ยี่สิบปีเต็มๆ ทุกวันวันละปีละสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ย ใส่บาตรทุกเช้ายี่สิบปี ตอนนี้ไม่ดีมากๆเลยอาการ เจ็บไปหมดเนาะ ลืมตาทักทายลูกหลานหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ญาติโยมทุกท่านวันนี้ <coughs> เดี๋ยวสวดมนต์กันที่บ้านของยาย ปีนี้อายุเก้าสิบพอดี นะยายอายุเก้า
เกินมาหน่อยเงี้ยเกินมาหน่อย
เก้าเก้าสิบกว่านิดๆแล้วนะ เพิ่งจะทำบุญอายุกันไป ตอนนี้ไม่ดีมากๆแล้วหลังโค้งเป็นคันเบ็ดเลย ไม่รู้ไปตกปลาไว้เยอะเปล่าชาติก่อนเนาะ <laughs> อืมก็คิดไปนะบางทีคนก็คิดไปเอ๊ะหลังเราโค้งเนี่ยสงสัยไปตกปลาไว้เยอะด้วยคันเบ็ดละมั้งเนี่ยนะ อ่าบางคนเอ๊ะทำไมชีวิตผมมันคุดคุด ความรักก็คุด สงสัยผมถวายมังคุดให้พระหรือเปล่าเนาะ <laughs> ขยันคิดกันเหลือเกินมโนกันไปเหลือเกิน เอ๊ะที่ผมเกิดมาเป็นคนที่มีความนิยมเยอะแสดงว่าผมนี่สงสัย ถวายมายมให้พระเยอะ <laughs> หรือไม่ก็เป็นเจ้าวาดก็เอาก้านมายมไปตีเณรจนได้ดีเยอะมั้ง อ่ะนะ อ่ะวันนี้ก็เดี๋ยวเราสวดมนต์กันโยมตามปกติของเรา ให้พรลูกหลานหน่อยก่อนจะหลับนอน
ว่าไงอ่ะ
ฮะ
เนี่ยไม่พูดไม่ถูก
พูดไม่ถูกเลย
เตียงก็ไม่ของ ทำอะไรก็ไม่ค่อยจะรู้
เนี่ยโยมยายใส่บาตรอาตมามายี่สิบปีนะโยมยี่สิบปีใส่บาตรทุกเช้า เว้นเสียแต่มีงานศพมีงานบวช หรือว่ามีงานทำบุญวันพระ เนี่ยเด็กเรียนธรรมะวันอาทิตย์นะยายก็ทำอาหารเลี้ยงเด็ก ยี่สิบปีเต็มๆเลย บวชเณรภาคฤดูร้อนเณรเป็น แปดสิบเก้าสิบรูปก็หุงข้าวเลี้ยงเณร ตักบาตรเณร ดูแลกันมาตลอดโยมนี่ถือว่า เป็นแม่คนที่สองอาตมา นะอยากให้โยมเนี่ยเวลาคนป่วยอยู่บ้าน อันนี้นะโยมสุมาลีลูกสะใภ้ แล้วลูกชายนอนอยู่ข้างในโน้นนะผอ.โรงเรียนนะผอ.สงเคราะห์ปัสนานนท์ นะก็ลูกๆในบ้านหลานๆในบ้านก็ดูแลกัน หลานอีกคนหนึ่งคือน้องคูณนะลูกของโยมสุมาลีนี่ก็ไปอยู่กับอาจารย์เฉลิมชัยนะไปเป็นมือซ้ายมือขวาอาจารย์เฉลิมชัย โคสิทธิพิพัฒน์นะอยู่ที่วัดล่องขุ่นเชียงราย นะตอนนี้ก็ฝีมือระดับขั้นเทพนะน้องคูณคือหลานของยายนี่ก็ ใฝ่ฝันเหลือเกินว่าโตขึ้นนี่อยากจะเป็นนักปั้นนักวาดเป็นศิลปิน มีความฝัน แล้วเขาก็ทำตามความฝันเขา ไปเป็นลูกศิษย์อาจารย์เฉลิมชัยอยู่เชียงรายนู้นนะ เดี๋ยวสวดมนต์กันเนาะเดี๋ยวให้พรลูกหลานก่อนนี่อย่าเพิ่งหลับ
ว่า
ฮะ
ว่าไง แต่ว่าให้พรนะ
ให้พรว่าไงอ่ะ
ขอให้ลูกหลานทุกคน
ขอ ขอให้ตัวเองหายป่วย
ให้อยู่เย็นเป็นสุขขอให้ยายหายป่วยหายไข้ ยายพยายามทำบุญทุก แต่ก็ยัง
อืม
เอาว่าเอาง่ายๆแล้วกันขอให้ลูกหลานหรือญาติพี่น้องทุกคน อยู่ด้วยความสุขสบาย ทำนาค้าของอะไรทุกอย่าง
อืม
ตามสัจจะของลูกหลานเขา
สาธุ
ไม่รู้จะว่าไง
เนี่ยยายมีลูกคนเดียวก็คือผอ.โรงเรียนนะผอ.
ลูกไม่ถูก
สงเคราะห์ มีลูกคนเดียวแล้วก็ นะครองความเป็นม่ายแม่เลี้ยงเดี่ยวนะสามีตาย นะเลี้ยงเดี่ยวมานานตั้งกี่ปีนะเนี่ย ตั้งแต่อายุเท่าไหร่อ่ะ
ห้าสิบกว่าปี
ประมาณห้าสิบปีนะโยม ห้าสิบปีที่ครองโสด เป็นโสดอีกครั้ง นะเลี้ยงลูกคนเดียวมาจนเป็นผอ.โรงเรียนจนได้ลูกสะใภ้ดีได้หลานดี้
โอ จัง
ลำบากนักเนาะ อืมชีวิต
ก็เดี๋ยวก็เนี่ย
ชีวิตลำบากนัก
เดี๋ยวธรรมดาธรรมดาก็ไม่ลำบาก
แล้วว่ายังไงนะว่าที่ไม่ยังไม่อยากตายเพราะอะไรนะ เดี๋ยวไม่มีคนใส่บาตร ให้เตีย
ยังไม่มีใส่บาตร
ให้เตียกิน
พ่อแม่ ทุกคนพี่น้องทุกคนเนี่ย ถ้าก็ทำบุญก็ ใส่บาตรทุกวันก็อธิษฐานทุกวัน
นี่โยม ยายบอกอาตมาเสมอเลยบอกโอ้ยไม่ได้หรอกฉันตายไม่ได้หรอกตายได้ไงไงอ่ะเดี๋ยวใครจะตักบาตรให้เตี้ยฉันกินนะใครจะตักบาตรให้พ่อแม่ฉันกินเขาตายไปหมดแล้วแล้วใครจะไปทิ้งเขาได้ไง นะ ต้องรักษาสุขภาพไว้ เนาะ
ให้กินทุกวันน่ะ
อ่ะสวดมนต์พร้อมกันวันนี้
คอยน้องแรงมานะ
อ่าเดี๋ยวสวดเดี๋ยวออกเสียงเบาๆไปนะ
ค่ะ
อ่าพร้อมๆกันนะให้ญาติโยมชาวไทย ทั่วไทยทั่วโลกสวดมนต์กันพร้อมกันคืนนี้กับคุณยายรจนาปัสนานนท์อายุเก้าสิบปีเศษๆแล้ว ตอนนี้งอมแล้วโยมเดินไม่ไหวแล้ว นะเจ็บไปหมดทั้งตัว แต่จิตใจก็ยังไหวอาตมาบอกว่าหายใจลึกๆเข้าไว้ อย่าทิ้งพุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธอย่าทิ้ง นะยังไงปีสองปีนี่อย่าเพิ่งเป็นอะไรเลยอยู่กับลูกหลานก่อน นะยายไปยาย ไม่อยู่บ้านทั้งวันสองวันก็เหงากันทั้งตำบลแล้ว นะ อ่าตั้งใจ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อาการิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ พาหุงสหัสสมภินิมมิตาสาวุทันตังคลีเมคารังอุทิตโครสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวะมุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาระติเรกมปิยุตชิตสัพพรัตติงโครัมปนารวกมักขมทัตทยักขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงคชวรังอติมัตตภูตังทาวักขิจักกมสนีวสุธารุนันตังเมตตัมภูเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต ยมังคารานิอุกขิตตคักขมติหัตทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมารวันตังอิทธิพิสังคตมโนชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานกัตธมุทรังอิวะคับพินิยาจินจายทุตทวจนังชนกายมัตเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจักวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชริโตชิตวามุนินโทตันเต ตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทธังมหิตทิงพุทเตนะเทระพุชเคนะธรรมาปยันโตอิทธุปเทสวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหทิกปิพุชเคนะสุทัตทหัตถังพระมังวิสุทธิชุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวะมุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังทละอัตถคาทายโยวะจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานันเนกวิวิธานิจุปัตทวานิโมขังสุขังอธิคมัยยนโรสปัญโย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อาพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ญาติโยมทุกคนว่าพร้อมๆกันนะ อุกาสะ
อากาสา
กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
กรรมทั้งหลายอันใด
กรรมทั้งหลายอันใด
หากข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ล่วงเกิน
ล่วงเกิน
บุคคลใดไว้
บุคคลใดว่า
ทั้งต่อหน้าและลับหลัง
ทั้งต่อหน้าและรับหลัง
ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ
ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ
ทั้งที่นึกได้และนึกไม่ได้
ทั้งที่นึกได้และนึกไม่ได้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอขมากรรม
ขอขมากรรม
โปรดอโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
ให้แก่กันและกันเถิด
ให้แก่กันและกันเถิด
หากข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เคยอาฆาตจองเวรใครไว้
จองเวรใครไว้
ขอถอนคำจองเวรทั้งปวง
ขอถอนทำเวรทั้งปวง
ไม่ขอจองเวรใครๆทั้งสิ้น
ไม่ขอทำเวรให้ใครทั้งสิ้น
และหากใครทั้งหลาย
หากใครทั้งหลาย
จองเวรข้าพเจ้าอยู่
เวรข้าพเจ้าอยู่
ขออย่าได้จองเวรซึ่งกันและกันเลย
ขอจะได้จองเวร กันและกันเลย
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้แก่กันและกันเถิด
ให้แก่กันและกันเถิด
ข้าพเจ้า ขอขมาพระรัตนตรัย
ข้าพเจ้า ขอมาพระรัตนตรัย
ด้วยกายวาจาใจ
ใจวาจาใจ
หากประมาทพลาดพลั้งไป
ข้าประมาทพลาด
ข้าพเจ้า จะสำรวมระวัง
ข้าพเจ้า จะสำรวมระวัง
ในพระรัตนตรัย
ในพระรัตนตรัย
ในการต่อไป
ในการต่อไป
ตั้งใจนะอุทิศส่วนกุศล นะนึกในใจนึกถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
ไม่ต้องพูด
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสสนิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง สาธุ
หมดทาง
ญาติโยมทุกท่านวันนี้ก็พามาเยี่ยม <coughs> คุณยายรจนาปัสนานนท์ชาวบ้านจะเรียกกันยายเสถียร อาตมาก็ได้ฉันได้ใช้อยู่กับบ้านนี้ละโยมยี่สิบปีเต็มๆแล้ว อาหารเกือบจะทุกมื้อ ก็บ้านนี้เกือบทั้งหมดที่ดูแล ตอนที่อาตมามาอยู่ที่นี่ยายก็ก็ยังดูเดินคล่องแคล่วตอนนี้เก้าสิบเศษเศษ ชักจะใบไม้เริ่มเหี่ยวเนาะ <laughs> ไหนดูมือหน่อยดินี่มือใช่ไหมเนี่ย
จะล้นวันไหนไม่รู้
<laughs> นะคนนะเวลาพอแก่จัดๆขึ้นมาเขาบอกว่าเส้นลายมือมันหายหมดเลยนะ เส้นมือมันจะลื่นไปเลยนะเขาบอกมือเส้น
นี่นี่นี่หายมั้งเนี่ย
เส้นมันจะลื่นไปหมด
หายมั้งเนี่ย
อืมหายไหม อืมก็ไปตามสภาพนะ ขนาดนี้ก็ดีแล้ว
ไอ้มันเป็นสำคัญนะที่มันเจ็บตรงนี้อ่ะอกเนี่ยมันกระดูก
อ๋อ
มันกระดูก เนี่ยต้องขึ้นที่นอนได้
อืม
คืนก่อนที่ทำบุญต้องขึ้น นอนไม่ได้เลย ไม่ได้นอนเลยนะเดี๋ยวก็เช้าขึ้นนั่ง
อืม
นานก็ลุกขึ้นนอนเดี๋ยวก็ลุกขึ้นนั่งจนตีสี่นอน
อืม
หลับเป็นยังไง
โยมใครมาบ้านเนี้ย ส่วนใหญ่เข้ามาแล้วก็จะเบื่อ เขาเบื่อยายต้องบังคับให้เขากินนู่นกินนี่ ต้องมีของแจกทุกคนน่ะใครใครมานี่ต้องขนาดขับรถออกไปแล้วยังต้องควักมือเรียกกลับมาเอาของกลับไปกินนะ นะบ้านนี้เรียกบ้านบ้านทองม้วนนะทำขนมทองม้วนส่งโรงเรียน
อยาก อยากให้ อยากให้
อ่า ทำก็ไม่ได้ขายสักกี่บาทแล้วแจกเขาทั้งหมด <laughs> แจกหมด
แจกก็เรื่อย
เออ
เขาที่จะป่วยที่นั่นนะทำได้เกือบร้อยอันกันนะ
อืม
พอตั้งวันนั้นแล้วก็เลยไม่ได้ทำแล้วที่นี่ โอ้ หยุดก็จริงแล้วไม่ต้องทำ
อืม
ไม่ต้องห้าม เดี๋ยวทำไม่ได้แล้วหยุดเองเดี๋ยวนี้ มาจ้างแล้วอุ้มไปก็ยังไม่เอา อุ้มไปทำไม่ไป ติดทนชอบใจเขา เออตอนนั้นก็มาห้ามกันมึงอย่าไปหนูคนนี้อย่าไปนี่ไม่ต้องทำแล้วหยุดแล้ว ไม่ต้องห้ามแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทำได้หยุดเอง
อืม อ่ะเดี๋ยวเราไหว้พระก่อนเนาะอรหังสัมมากันอ่ะพนมมือ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
สัมมาสัมพุท
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธัง ส
สวาคาโตภควตาธัมโม
วากขา
ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ปฏิปันโน
สังฆังนามามิ มาตาปิตุคุณังอหังวันทามิ ครูอุปชาอาจาริยคุณังอหังวันทามิ อ่าดีแล้ว
หายวันหายคืน
นี่ตกลงเป็น มุงหรือไอ้
งงง
มุงหรือแหทอดปลาเนี่ย
เลยมันแห่
เออมุงเหมือนแหนะ
อ๋อ
มุงเหมือนแหเลย
ทั่วน่ะไปไหน
เอาไปทอดปลานี่มาทอดคนซะแล้ว <laughs>
พอไป จูมไม่หมูจูม
อืม
อย่างนี้อย่าเรียกหมูจูมนะ
เนี่ยวันนี้ได้นำลูกหลานสวดมนต์กันทั้งประเทศเลยนะเนี่ย
อ๋อเนี่ย
อืม
รู้ไรเจ้า
อวยอวยพรอีกทีอวยพรอีกทีจะได้ จะได้จบ อ่ะขอให้เขาเป็นไงกันมั่ง
แค่นี้
ขอให้ขอให้โยมที่ดูอยู่ตอนเนี้ยเขาเป็นยังไงกันบ้าง
โอ้ยเดี๋ยว
อ่ะหลับซะแล้ว <laughs> นึกไม่ออก
ไม่ใช่
เออแค่ดีแล้วแค่
ไม่ถูกน้อยจ้ะ คุณมาพูด
แค่ให้ลูกหลานเขามาเห็นก็ดีแล้ว
พูดกับเจ้า หัวปืน
ญาติโยมทุกท่านในวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญที่ได้ร่วมสวดมนต์
เออเอางั้น
ด้วยกันในทุกๆค่ำคืนในเพจพระศักดา
มันไม่พูดนะ
สุนทโร ก็ได้หวังเพียงว่า นะเราจะมีที่พึ่งกันบ้างเล็กๆน้อยๆ อาตมาไม่ได้พระเก่งกล้าสามารถอะไร นะพระบ้านนอกบ้านนอกไกลปืนเที่ยงเลยสุดชายแดนไทยจังหวัดตราดเลยทีเดียว อีกไม่กี่กิโลก็ข้ามฝั่งกัมพูชากันแล้ว นะก็ยังดีใจที่ยังพอเป็นประโยชน์กับสังคมได้บ้าง ขออนุโมทนาบุญญาติธรรมทุกๆท่านขอให้เจริญเจริญในธรรมด้วยกันทุกคน อายุวันโนสุขังพลังเทิน
สาธุสาธุ